ไอ้ อี พี มาตรง อี พี ปล่อยเลยปล่อยเลยมาตรง อี พี มาตรง อี พี
เป็น
สามสองสีดำ
มันจะวางอีกมันจะวางอีกระวังนะระวังนะระวังนะ
ซุปเปอร์
พังไปพังพังโดนชนมาเฮีย
จะมาตามมา
ได้ระดับนะไม่ลงแล้วนะ
ยิงยิงนาโนฟรีเลยยิงนาโนฟรีเลย
นาโนฟรีไฟยิง
เนี่ยมันลงเยอะมันลงเยอะเพื่อนมันลงเยอะ
เต็มมาเต็มมาเต็มมา
มันลงเยอะมากเลยนะ
ยิงยิงยิงฟรียิงฟรี
มันลงเยอะมันลงเยอะ
การรีเพื่อนหน่อยไฟการรีเพื่อนหน่อยไฟการรีเพื่อนหน่อยน้ำเอรีเพื่อนหน่อย
ตอนนี้ตอนนี้น่าจะกินวันนะพี่ปืนใหม่
ไปกลางรีหน่อยไปกลางรีหน่อยไปกลางรีหน่อยเพื่อนไปกลางรีเพื่อนหน่อยเดี๋ยวนี้
เอาเพื่อนหน่อยเพื่อนตายเอาเพื่อนหน่อย
ฟรีเลยตอนเนี้ย
กันหน่อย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 
ศพด้วยดึงศพด้วย
เพื่อนตายเยอะชุบเพื่อนหน่อย
ดึงศพดึงศพหน่อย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 
เพื่อนตรงกลางหน่อยเพื่อนตรงกลางหน่อยไอ้กิมจิตายไม่มีใครชุบเลย
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเพื่อนหายเพื่อนหายเอาเพื่อนหน่อยเพื่อน
ดับดับดับไป
พี่ดูเพื่อนหน่อยเพื่อนเพื่อนเพื่อนตอนตรงนี้สองเพื่อนตอนตรงนี้
แว็กแล้วแล้วทางแค่ทาง
มันเยอะมากนะ
หน่อยดำนี้อ่ะเพื่อนรีหน่อยดำนี้
เอาเพื่อนที่หาเพื่อนที่ หาเพื่อนหาเพื่อนเพื่อนเพื่อน
กระจอกไอ้ควายกระจอกไอ้กากไอ้เหี้ยกากไอ้เหี้ยกากไอ้กระจอกคุยอะไรไอ้สัตว์คุยอะไรมึงไอ้อ๋อไอ้สัตว์เอาล่ะคุยอะไรสภาพไอ้เหี้ยชนะกูยังอ่ะคุยมึงใครไอ้สัตว์มึงใครมึงใครไอ้เหี้ยมึงใครไอ้สัตว์มึงใครไอ้เหี้ยมึงใคร
เฮ้ยกูโดนอะไรวะโอ้เยอะ ตายแบบงงๆหลายรอบไอ้สัตว์
แม็กตายแม็กตายจุ้งหลัง
นายก่อนดิเอานายก่อนดิ
หน่อยเอาแม็กหน่อยยิงให้ยิงให้
หน่อยดิมาหลังบ้านหน่อยดิ
ถือตัวเปลี่ยนปืนหน่อยตัวเปลี่ยนปืน
กูกดกูกดให้เหนียวเริ่มเริ่มมาคนอื่นเลย
ข้างหลังเลยข้างหลังเลยข้างหลังเลยข้างหลัง
มาแก้หลังบ้านมาหน่อยดิปืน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 แก้หลังบ้านมาหน่อยแก้หลังบ้านหน่อยปืน
ผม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 เพอร์ดำผมนะ
ปืนได้ยินป้าปืนฮัลโหลปืน
ครับชุบเพื่อนหน่อยครับ ชุบเพื่อนหน่อย
แก้มึงแก้
ยิงให้หน่อยจะ
ชนเข้า อี เอ็ม พี ไปอยู่พี่
พี่มาตายพี่มายิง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 
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
ดีเลยเฮีย
พี่เหนียวพี่เหนียวพี่เหนียวแรงเกินแรงเกิน
ไปรีหน่อยรีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยไปไต่อะไปไต่อะไปไต่อะเล่นกันเล่นกันไปเล่นกันไป
เฮ้ยชุบเพื่อนหน่อยดิ
แล้วชุบแล้วชุบแล้ว
เขาเอาศพมาหน่อยเพื่อนเอา
เฮ้ยปืนปืนปืนวิ่งเลยดิฮัลโหล ปืนบนไฟให้หน่อยได้ไหมผมทางที่รถไม่ได้เลยเนี่ย
เพื่อนตายตะโกนตาย
ขึ้นรถได้ได้ต้องขึ้นรถ
ป่วยเลยขยะ
กระจอก
ไปพี่ยิงผมหน่อย
เพื่อนนี้เพื่อนนี้
เก่งมากไหม
คนหนึ่งดีซ้ำคนหนึ่งดีซ้ำคนหนึ่งใหญ่
ขาวเบอร์ขาว
เอาตบออกหน่อย
หลังหลังบ้านเราตบออกที่หลังบ้านเราตบออกที่
หลังบ้านเอาตบมันออกหน่อย
ถือศพหน่อยถือศพหน่อยเลิก
กลัวอะไรสัตว์กระจอกดูกูนั่งไปสองไอ้
เอาตบหน่อยเพื่อน
ไอ้มึงปืนพี่ดิ
รถแดงพี่บอลรถแดงรถแดงรถแดง
ปืนให้หน่อยดิครับกดปืนหน่อยเรากดล็อกนอกล็อกนอกในไฟเข้าไปในไฟคนนึงเห็นปะ
ว่าไหนวะ
มันมันล้มอยู่มันล้มอยู่
ไอ้เหี้ยกากไอ้ควายไอ้เหี้ยแกกากไอ้เหี้ยแกกากไอ้เหี้ยแกกากไอ้เหี้ยคนละเว
พี่ปื้มอยู่หลังบ้านเรา
แล้วคุยบ้าไอ้สัตว์แล้วคุยบ้าควายเล่นอย่างควายเล่นไหนควายเล่นอย่างควายเล่นไหนกากไอ้มึงไหนควาย
โอ้ยก็เป็นเอามาเลยคนเดียวพอใจเย็นดิมึงเล่นเยอะทำไม
ไม่มีอะไร
โอ้ยไม่ทางเล่นเลยแล้วคนเดียวพอไอ้เหี้ยแล้วคนเหลือไปถือศพเปลี่ยนปืน ไปถือศพเปลี่ยนปืน
ไอ้ควายไอ้เหี้ยกากไอ้กากไอ้กากไอ้กาก
เปลี่ยนปืนเร็วเร็วไอ้เหี้ยมึงไปเล่นกับควาย
กูรู้หมดไอ้ที่กระจอก
ตบไปเรื่อยเอาออกมา
ใจกูตกแหว่งเล่นนี้ควายควายนายสัตว์แรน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 
โอ้ยยิ้มหวานโอ้ยยิ้ม
ไอ้สัตว์กระจอกไอ้เหี้ยต้องถอน
ใครใครด่ากูวะ ควายอะไรควายอะไรเด็กเหี้ยควายอะไรไอ้เหี้ยกากฮะไอ้เหี้ยมึงโกงควายอะไรไอ้เหี้ยตัวเสี่ยวไอ้เหี้ยกากโกงควายอะไรวะไอ้เหี้ยกากฮะไอ้เหี้ยขยะไอ้สัตว์โกงควายอะไรฮะ
มันไม่มีนาโนแล้วมันไม่มีนาโนแล้วเล่น
หาเพื่อนพี่หาเพื่อนหาเพื่อนก่อนหาเพื่อนก่อน
ไปแล้วขอพูดควายอะไรขอพูดควายอะไร
มึงคือนาโนไอ้มึงตัง
ควายกระจอกไอ้
เดี๋ยวกูจี้เดี๋ยวกากเดี๋ยวกูจี้เดี๋ยวกากไอ้ควายไอ้เหี้ยขี้
ตัวแดงมันตัวแดงมันตัวแดงมัน
มาจุ่มมาจุ่มมาจุ่มเฮ้ยถือครบเลยดิเฮ้ยทำอะไรวะโคบี้
เวยกาเกินไอ้เหี้ยขยะ
ไม่ไม่มึงถือศพไปนะหมดเลย
มันพังมันพังมันพัง
ออกมาเอาศพออกมาตรงนั้นอ่ะ
นี่ตัวโง่เลยปล่อยเกิดเลย
อย่าเอาศพเข้าไปเล่นนะอย่าส่งเข้าไปเล่นนะ
เดี๋ยวส่งเข้าไปเลยนะ
มาแล้วไปมา
โอ้โหบอลไม่ให้เพื่อนชิวๆไอ้พวกเหี้ยนี่ไม่มีลายชิวๆสามชิว
แม่งล้มแม่งล้มเยอะแล้วแม่งล้มเยอะแล้ว
เพื่อนไอ้อดัมมันใส่มึงพังเลยเพื่อนเมื่อกี้เนี่ย
ๆตามชิวๆยิงเชียว
โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยศพเหลือเต็มเลย
ส่งไปเลยชุบเพื่อนมาเลยชุบเพื่อนมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยมาชุบเพื่อนผม
พี่แม็กมานี่หน่อยพี่แม็ก ไอ้หวังเลยดิมาจับไอ้หวังหน่อยปกติ
ยิงยิงไว้กิม
ฝั่งธนาคารฝั่งธนาคารจำหน่อยปกติ
กูมาช่วยกิมอยู่มาช่วยกิม
ออกมาจะออกมาจะออก
ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
หมูเด้งรถ
ขับไปเราเนี่ยยับแดงนะยับ
สีดำ
ไป
หนอมีคนออกได้สอง
นี่ตรงนี้มีศพเหลือพี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ยลงกูอีกสองศพว่ะ
เนี่ยตรงเนี้ย
เฮ้ยตรงนี้ตบนึงตรงนี้ตบนึงตรงนี้ตบนึง
ไว้มึงอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
เออกูก็ไม่มี
พี่พี่พี่เด้งเดียว
รถอยู่ไหนวะพี่หมู
เหลือนะศพเหลือนะเหลือนะ
ชนรถให้กูหน่อยดิ
หน่อยถือศพมันทุกคนหน่อย
ปกตินะ
เหลือเต็มเลยตรงพื้นน่ะสามสี่ศพ
ไอ้บ่าวไอ้บ่าวชนรถกูให้ก่อนนะ
ได้ได้
ปกติ
เมาศพเลยเมาศพเลยเมาศพเลย
มันวนอยู่เลยปกติวนอยู่
เยอะเยอะอะไรปีเตอร์ศพเลยปีเตอร์ศพเลยเดี๋ยวเลย
เออ
วนอยู่นะเว้ย
เพื่อนเรานี่หว่าไอ้เหี้ย
เหลือศพเหลือศพเหลือศพเหลือ
เฮ้ยเพื่อนตบมึงตบเหลือหอมหน่อยดิเพื่อนรัก
ไอ้เก้า
หลังหลัง
มีมีศพ
ปกติมันวนอยู่นะเว้ยฮัลโหลมีป้า
ใครมีห่อบ้างใครมีห่อคนอื่นไปเลย
ปีเลย
ไม่มีว่ะ
มานั่งสองไอเนี่ยคนนึง
มันยิงยางผมเนี่ยมันยิงยางผมเนี่ย
ติมันยิงระวัง
อย่างชิวเลยไอ้เหี้ยนาโน
มันไม่มีห่อวะ
เอ้ยแม็กอันนี้ใครเนี่ย
เอ้ยไอ้เตอร์ปีเตอร์
มึงเก่งตรงไหนวะไอ้เหี้ยกากมึงเก่งตรงไหนวะไอ้เหี้ยกาก
เต็มเต็มขอได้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 
เอาไว้ไอ้กาก
ไม่ใช่
จะไปเอาถุงห่อเมื่อกี้อ่ะติมา
เอายางเอายาง
เก้าผมไปเอาถุงห่อ
ขอถุงหน่อยขอถุงหน่อย
ไอ้ไหมไอ้ไหนวะ
พี่นานแล้วช้าแล้ว
เอาถุงให้ลุงหน่อยได้ป่ะโฟนหิน
นี่ได้ไหม
ก็หลายแล้ว
ไล่ปกติหน่อยไล่ปกติหน่อยไล่ปกติหน่อยปืนบนรถอ่ะไล่หน่อยมันจะลง
ห่อเลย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 
แม็กแม็กแม็ก
เล่นได้ห่อยัง
ผมติดคุกมา
แรงมันนะ
แม็กเพื่อนมันก่อนละ
มามันเข้ามา
ไอ้กิมยิงคนนี้กิมกิมห่อเลย
เอพีเอพีเอพี
ลุงเอาไปเลย
ห่อห่อเดี๋ยวกูไปรับเดี๋ยวกูไปรับ
รถดิรถดิรถดิรถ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 
เอพีนะก็พีนะ
เฮียเฮียเฮียตกเฮียตก
ไล่อยู่ไล่อยู่เสียมาดิ เสียทางเพื่อน หมดแล้ว
พี่ศพตรงกลางยังเหลือ
เพื่อนศพเหลือด้วยตรงกลาง
ศพเหลือศพเดียวนะตรงกลาง
กูตีมาอีกแล้วพี่
ถามเลยนะ
ตลาดตลาดเลยตลาดเลย
เฮ้ยศพศพกูหายจากมือใคร
มาดีตกมาดีตก
อะไรนะ เฮ้ยใครใครได้กูบ้าง
กลางถนนหน้ากลางถนนหน้ากลาง
ระวัง อี เอ็ม พี ระวัง อี เอ็ม พี
กลางทะเลทรายเลย
กลางทะเล
เข็นรถออกดิเข็นรถออกดิ
ฝั่งหลังอ่ะฝั่งหลังฝั่งข้างหลังอ่ะ
รถหมอตรงรถหมอ
ไฟอ่ะเออฝั่งตรงรถหมออ่ะ
ก็ต้องเข็นรถออก
ผมหรอไม่น่าใช่นะ
ไม่มีศพหนึ่งอ่ะไม่เขายังไม่ได้ห่อเลย หัวหัวฟ้าฟ้า
นั่นนั่นนั่นขอที่ห่อหน่อยขอไอ้ศพศพผมแคสพี่ขอห่อหน่อย ขี้เกียจ
เก่งเลย
ไอ้โหลใครเป็นเนี่ย
ตำรวจวะกูขอห่อได้ไหมเพื่อน
มีมีมีมาดิ
นี่เนี่ย
นี่นี่ผมอยู่ผมอยู่หลัง
เรียกว่าอะไรวะ
หลังทะเลทราย
ข้างหน้าเลย
มีใครเอาศพไปอุ้มบ้าง
ตำรวจหน้าบ้านมีนะตำรวจหน้าบ้านมีสองสามคันเลย
มันไล่กูอยู่เนี่ยตรงทะเลทรายเนี่ยโดนาวันจับ
ทะเลทรายทะเลทรายมีมันนะ
พี่เหนียวออกไงวะ
แตงขาวไม่ใช่พวกเราใช่ปะ
พี่ก้าวพี่ก้าวมันมีนะมันมานะ
เออแตงขาวลายแดงนะ
ไม่ยอมขึ้นหรอ
รถยิง
ตำรวจอะไรบอส
ที่ใครปากานี่อยู่
ศพเหลือเฮ้ยกลับมาหน่อยได้ป่ะศพเหลือศพเหลือศพเหลือ
ผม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 
หน้าหน้าบ้านมันมีญาติมาด้วยนะมีใครมาช่วยปะหน้าบ้านมันไอ้หน้าบ้านเราหน้าบ้านเรา
ไฟเรายังเยอะอยู่ปะ
ไม่เยอะ
โดนตำรวจด้วย
มึงกลับบ้านมาดิกลับบ้านมาหน่อยเดี๋ยวกูดึงให้กดไว้กดไว้
อย่ามาหน้าบ้านเลย
หน้าบ้านตำรวจเยอะมากเลยนะ
หน้าบ้านตำรวจเป็นสิบเลยว่ะ
ซ่อมทีนึงกูขอซ่อมทีนึงกลับบ้านมาดิ
ไปวับ